สวัสดีครับ หลายคนอยากรู้ว่า droprich คืออะไร สร้างรายได้แบบไหน วันนี้ Mr.Droprich จะมาเล่าให้ฟังกันนะครับ droprich คือแอปช้อปปิ้งสร้างรายได้ มีสินค้าหมวดหมู่สุขภาพ ความงาม เครื่องสำอาง รวมไว้หลากหลายแบรนด์ ที่สำคัญสามารถสร้างรายได้ได้ทุกที่ทุกเวลา เพียงแค่คุณมีมือถือเครื่องเดียว เริ่มต้นได้ง่ายๆ เพียงเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน แล้วติดตั้งลงทะเบียน เสร็จแล้วใส่โค้ดผู้แนะนำให้เรียบร้อย คุณจะได้คูปองส่วนลดในการช้อปปิ้งสินค้ามูลค่ารวม 300 บาท หลังจากนั้นคุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะเป็นเพียงลูกค้า หรือคุณต้องการสร้างรายได้ ถ้าเป็นเพียงลูกค้า คุณสามารถช้อปปิ้งสินค้าในแอปพลิเคชันได้เลย ถ้าหากคุณต้องการเข้ามาเพื่อสร้างรายได้ คุณแค่อัปเกรด ID ให้เป็นตำแหน่ง partner เพื่อเข้ามาช่วยแอปในการทำการตลาดขยาย user วิธีการอัปเกรด ID เป็นตำแหน่ง partner ให้คุณช้อปปิ้งสินค้าชุดอัปเกรดเริ่มต้น 1 ชิ้นเท่านั้น คุณก็จะมีลิงก์โค้ดส่วนตัวเพื่อสร้างรายได้ วิธีการสร้างรายได้ ให้คุณทำการโปรโมทหรือโฆษณา ให้เพื่อนโหลดแอป droprich พร้อมกรอกโค้ดส่วนตัวของคุณ ระบบจะรู้อัตโนมัติว่าคุณคือผู้โปรโมท พอเพื่อนกดเข้าไปช้อปปิ้งสินค้าในแอป คุณก็จะมีรายได้เข้ามาทันที ตำแหน่งในการสร้างรายได้ในระบบ droprich จะมีด้วยกัน 3 ตำแหน่ง 1. ตำแหน่ง partner 2. ตำแหน่ง CEO 3. ตำแหน่ง BO ตัวอย่างการสร้างรายได้ของแต่ละตำแหน่ง เริ่มต้นที่ตำแหน่ง partner สมมุติว่าคุณเป็นตำแหน่ง partner ถ้าคุณขายสินค้าให้กับ partner 1ชิ้น ด้วยตัวคุณเอง คุณจะมีรายได้ 300 บาท และถ้าคุณขายสินค้าให้กับ partner ทั้งหมด 10 คน คุณจะมีรายได้ทั้งหมด 3,000 บาท ถ้าคุณอยากมีรายได้เพิ่มขึ้น แนะนำให้คุณเปลี่ยนตำแหน่งเป็นตำแหน่ง CEO เพราะทีมขายของคุณจะเพิ่มมากขึ้น เงื่อนไขจะมีดังนี้ ให้คุณและทีมงานช่วยกันสร้างทีมขายที่เป็น partner ให้ครบ 30 คน รวมตัวคุณเอง โดยอย่างน้อยจะต้องมี 10 คนที่มาจากการขายโดยตรงของคุณ คุณก็จะเปลี่ยนตำแหน่งเป็น CEO ตัวอย่างการสร้างรายได้ของตำแหน่ง CEO ถ้าคุณขายสินค้าให้กับ partner 1ชิ้นด้วยตัวคุณเอง คุณจะมีรายได้ 600 บาท ถ้าภายใต้ทีมงาน partner ของคุณ มีการขายสินค้าให้กับ partner ใหม่เกิดขึ้น partner ของคุณจะมีรายได้ 300 บาท ส่วนคุณจะมีรายได้ค่าสอนงาน 300 บาท ต่อการขายสินค้าให้กับ partner ใหม่ทุกคน และกรณีทีมงาน partner ของคุณ เปลี่ยนตำแหน่งเป็น CEO เหมือนกันกับคุณ ถ้าภายใต้ทีมงาน CEO ของคุณ มีการขายสินค้าให้กับ partner ใหม่เกิดขึ้น คุณจะมีรายได้ 10 บาท ต่อการขายสินค้าให้กับ partner ใหม่ทุกคน และถ้าคุณอยากจะมีรายได้เพิ่มขึ้นไปอีก แนะนำให้คุณเปลี่ยนตำแหน่งเป็นตำแหน่ง BO เงื่อนไขจะมีดังนี้ ในทีมขายของคุณจะต้องมีตำแหน่ง CEO ทั้งหมด 8 คน รวมตัวคุณเอง โดยอย่างน้อยจะต้องมี 3 คนที่มาจากการขายโดยตรงของคุณ และจะต้องมีจำนวน partner ในทีมทั้งหมดครบ 300 คน ตัวคุณก็จะเปลี่ยนตำแหน่งเป็น BO ตัวอย่างการสร้างรายได้ของตำแหน่ง BO ถ้าคุณขายสินค้าให้กับ partner 1ชิ้นด้วยตัวคุณเอง คุณจะมีรายได้ 800 บาท ถ้าภายใต้ทีมงาน partner ของคุณ มีการขายสินค้าให้กับ partner ใหม่เกิดขึ้น partner ของคุณจะมีรายได้ 300 บาท ส่วนคุณจะมีรายได้ค่าสอนงาน 500 บาท ต่อการขายสินค้าให้กับ partner ใหม่ทุกคน กรณี partner ของคุณเปลี่ยนตำแหน่งเป็น CEO ถ้าภายใต้ทีมงาน CEO ของคุณ มีการขายสินค้าให้กับ partner ใหม่เกิดขึ้น CEO ของคุณจะมีรายได้ 600 บาท ส่วนคุณจะมีรายได้ค่าสอนงาน 200 บาท ต่อการขายสินค้าให้กับ partner ใหม่ทุกคน และกรณีทีมงาน CEO ของคุณเปลี่ยนตำแหน่งเป็น BO เหมือนกันกับคุณ ถ้าภายใต้ทีมงาน BO ของคุณ มีการขายสินค้าให้กับ partner ใหม่เกิดขึ้น คุณจะมีรายได้ 30 บาท ต่อการขายสินค้าให้กับ partner ใหม่ทุกคน และที่น่าตื่นเต้นไปกว่านั้น คุณยังสามารถถอนเงินออกมาใช้ได้แบบ real time โดยเข้าไปตั้งค่าข้อมูลส่วนตัว เพิ่มบัญชีธนาคารให้เรียบร้อย แล้วกดถอนเงินได้เลย รายได้จะมีการหักค่าธรรมเนียมในการถอน 35 บาท และหักภาษีณที่จ่าย 3% นำส่งสรรพากรถูกต้องตามกฎหมาย โอ้โห เห็นไหมล่ะครับ แค่มีมือถือเครื่องเดียว ก็สามารถสร้างรายได้ง่ายๆ กับแอป droprich ได้แล้ว อย่าลืมชวนเพื่อนๆ มาสร้างรายได้ผ่านมือถือด้วยกันนะครับ